อายุจรสี่สิบสามปีสามย้ำสามฐานสิบเจ็ด ฐานสิบเจ็ดเป็นฐานปานกลางไม่ชนเสีย ปีนี้ จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควร ได้ยานพาหนะ จะได้เปลี่ยนคันใหม่ เพราะว่ามันเป็นนาวัง เดือนอ้ายหรือเดือนหนึ่ง ก็มีสิทธิ์จะได้หรือญาติจะช่วยหรือ ญาติจะหามาให้ ปีนี้จะได้เดินทางบ่อยๆหรือได้เงินบ่อยแต่ ลาภะคือเลขสามนั้นเป็นเลขบาปเคราะห์ได้ไม่มากหรือได้แล้วก็จะอยู่ไม่นาน ปกติคนคนนี้จะต้องอยู่ไม่เป็นที่หรือนั่งอยู่ได้ไม่นาน ต้องเดินทางบ่อยๆจึงจะมีโชคมีลาภ เพราะอัตตลาภะนาวัง หรือถ้าจะมีโชคมีลาภก็ให้ซื้อเบอร์รถเบอร์บ้าน หรือซื้อในขณะที่เดินทางอยู่ หรือตัวเขาจะมีหน้ามีตาคล้ายกับญาติพี่น้อง หรือตัวเขาเป็นนักเลงอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันผิดๆเพราะสามฐานสิบสองหรืออัตตะชนพันธุ ตัวเองจะมีหน้าตาเหมือนญาติได้ ขณะที่เขาทำงานธนาคาร เขาทำงานธนาคารดีชั้นหนึ่งเพราะสุขเด่น นอกจากนี้ยังได้เมียดีเมียรวยมี อันจะกินถึง ปรณีเป็นทาสี ก็จะซ้อนกันอยู่แต่ว่าเขาได้คนใหม่ก็ดีหมดรวยหมด ถ้าจะดูกันเฉพาะเรื่องคู่ของเขา สอง เป็นมัชฌิมา เป็นหารเก้า ปรณีและทาสีหกฐานสิบสี่ ฐานรวมของความเป็นคู่คือหนึ่งกับสี่ จะเห็นว่าอย่างนี้เรียกว่าชีวิตคู่ดีหมดปัญหาเพราะคู่ดีทุกอย่าง ปีหน้าอายุสี่สิบสี่ปีสี่ย้ำหก มัก มันมาตกเรื่องคู่ก็จริงแต่เราต้องตรวจดูพื้นดวงก่อนไม่ใช่พูดไปเลยว่าปีนี้คุณจะได้ผู้หญิงนะไม่ได้ เพราะดวงนี้เขาเป็นคนดีอยู่พอสมควรไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นเราต้อง บอกว่าระวังญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยหรือลูกเต้าจะเอาความเดือดร้อนมาให้ ระวังเรื่องเอกสารทำงานเอกสารการเงินอย่าอย่าให้เด็กๆทำโดยพละการ ผู้ใหญ่ ให้เราเซ็นอะไร ก็อย่าเซ็นโดยพละการ เมียหรือผู้หญิง ก็จะเอาความเดือดร้อนมาให้ เช่นนี้ ไล่เรียงมาเป็นลำดับ แต่ถ้าเขาเสียหายเรื่องผู้หญิง ก็ว่าเรื่องผู้หญิงมาก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็เรื่องอื่นตามๆกันไปเช่น บอกว่าระวัง จะไปทำให้เด็กท้องแล้วทำแท้งเอาออกเรื่อง ส่วนเรื่องอื่นๆก็เป็น เหมือนที่ว่ามาแล้ว คำถามว่าจะลงทุนปีนี้ดีไหม ปีนี้จะลงทุนขยับขยายอะไรทำได้เลยเหมาะที่สุด ก็จบไปตรงนี้